ครับวันนี้ครับกลับมาพอกับ ร้านเอ็มตำยำบูธนะครับ <laughs> เมื่อนี้ประเทศ
เมื่อท่านได้เศร้าอยู่แหม่แต่ลงมาแหม่ จะมันอยากสแต็กเนี่ยกับสแต็กคักสแต็กเนี่ยว่าของฟรีมาหุ่มซึบรูปโลก
เอา ก็อยากเอาคือว่าเออสวัสดีครับพี่อมร
สวัสดี โอ้ยพี่น้อง
เออ
อันนี้เป็นการเบาโปรโมทสินค้าเด้อยสวาอุ้ยแม่ขาดไปตะเหยียบปากเหยียบหยังแถผู้ใดว่าน่ะหิฟ้าวขนกันมาค่ะ
เออ เออ เออดัน
เดินนี่ไปถ้าจอดรถทั่วโดยตรง ว่าจากอีหยังบอกค่ะแม่ค้าเขาขายจังสี่ล่ะเขาจังว่าคนจังซื้อ
เออ เออ
จะไปบอกคุณผู้ชมค่ะ
เออ ขอบคุณเออ
เป็นผู้ใดจะไปซื้ออยุหัน
เออ
แม่ค้ามันต้องปากเก่งสิล่ะมันที่มาแม่ค้าปากตลาดสิ
เออเออ ปากมัน เออเนี่ยอุ้ยวันนี้มาได้ชุดแดง
กี่เพา
กี่เผา
กี่เพา ย่างอีกแล้ว ยูทูบเบอร์มาหลายแต่ท่านกับถือกล้องอีกแล้ว
ใครล่ะ ด้วยเยอะเลย
เดี๋ยวทายฉันด้วยจะคิดลิขสิทธิ์ดิ
เออตีแล้วกับสีเลอร์ดิ
สวัสดี
เอาอันคือว่ามันมีออเดอร์แท้
โอ้ยออเดอร์หลายค่ะก็ยังมาขอบคุณ พี่ๆจากต่างประเทศ
อืมเพิ่นเหมาอันยำกับอันส้มตำให้ว่าติ
จะมาหักสิออกเอา
เออเอาวันนี้แฟนไปใส่นี่คนยำไปใส่นี่
ไหลมันออกแล้วเปลี่ยนชื่อร้านไม่แล้ว
<laughs> เปลี่ยนเป็นร้านหยัง
เอ็มตำยำออน
เออ
บ่มีบูดอีกต่อไป
บ่มีบุญเหรอเด้อพี่น้องเด้อเป็นเอ็มตำยำออนบอกว่าไปแต่งหน้าตั้งแต่6 โมงพุ่นติ
มันไปรอพระเมมันจะไหนบู เขียนคิ้วขังละ8 ชั่วโมงผลบ่
เออ
มาศูนย์แห้งแค่
มันต่ำจนว่าถุงมือมันขาด
ใส่ยังแน่เลย เบิ้งเอานี่เบิ้งตามจะว่าถุงมือขาด
เออเออเบิ่งแน่ ตำตั้งบ่แม่นตำแต่บ่าย 3พุ่นตินี่เจ้าเฒ่าซุมื้ออันเวลานี่ เนาะสู้แต่อีตนหาโอ้ยขายดีคักเฮ็ดออเดอร์พี่น้องเอ้ยตั้งว่า100กว่าอันโคก100กว่ายำพุ่นเนาะ
กันมาของพี่คนอยากกินโลด
เออ <laughs> น่าสิมีจัก10มื้อนี่เนาะ
เอาอย่างบ้าจ้า แต่เบียร์เปล่ามาสั่งเด้อปวดหัว
<laughs>
สั่งแม่
แต่งหน้าได้แล้ว
โอ้ยอย่ามาแต่ง
ลูก ฮันเดยำรวมเลยครับหนึ่งเห็นอยู่บ่
ร้านยับปีด
ร้านยำผี
ยำบูธรวมค่ะ
เออ เพิ่นบอกเลยว่าบ่มียำบูดเลยมีเป็นยำอ่อน
ไอ้น้องไม่บะมี่ตี
น้ำใหม่บ่มี มื้อนี้คาดว่าสิได้ปิดร้านแต่เว้นเด้อนี่เบิ่งทรงนี่
แม่ เจ้าสิต้มผู้ใดมาสื่อบ่มือนี่
ว่าเราต้มกูมีไง
กลัวตั้งแต่กูเมื่อยกูพอแล้ววะนะ
เอาอีหลีบอก โอ้ย เป็นแต่ศูนย์แท้ เฮ้ใส่โคกเดียวเลยได้บ่ เอาแต่ทำมะเกษตรแหม คือสิแซ่บว่ะ
<laughs>
ว้ายได้ไปคุยหน่อยได้ไป
เออนะ
เขาสั่งหยัง โอ้ย
เอาไม่หยังนี่
มันจะบ่เข้มแล้วว่าเอาเอียง
ไม่หยังนี่
สั่งละตี
สั่งหรือบนวะตี
เอา
เออ
โอ้ย ก็ไม่หยังบู
ไปเอิ้นบอกบูดมาดูมันไปแต่งหน้ามันไปรอพามันไปโดนแม่มันแท้ เบิร์ดไปซิกเนี่ย
เออ ยังเหลืออยู่
เหลือจักสี
เหลือกี่สิทธิ์คะ
เหลือหก
ขอใช้ทั้งหมดเลยค่ะ
นกเอาอย่าง
อุ้ยอย่าเด้อเดี๋ยวกับว่าแม่ค้าแบบนี้เอาตีนยัดปากเดี๋ยวมันจะมาเด้
บยานค่ะ มาเลยค่ะ
เอา
พร้อมทัวร์ลงค่ะ
เอออันนี้ ตำบูดอีกแล้ว
บ่มี
เอา
ย้ำกับรอก่อนเขาไปรอพระอยู่
เนี่ยพวกเธอว่าทันนะคะ
ผู้สุด
พวกสีจงไปถามผู้อื่นว่าสวยอยากกิน
เออดี โอ้ยมีแต่บูดย้ำมานะ
จะถ่ายพวกกระเสือได้ป่ะเนี่ย
เออขันบูดได้ซื้อ
กินบ่ ขอไปวิ่นเดี๋ยว
สนใจอันไหน
เอ็มตามยามออนค่ะไม่มีบูธอีกต่อไปค่ะ
เอ็มตำยำอ่อน
สนใจอันไหนคะ
อย่างเฟิ
มากแบบไหน
ร์น
เอ็มตามยามออน
เนี่ย
เอ็มตำยำอ่อนมาไม่ยำบูดเดี๋ยวเอาเนี่ยมาลบออกเลยเร็ว
อีบูธกลับมาปฏิมาเอาซื้อข่อย
เออไปใส่เนาะเอ็ม
กูไล่มึงออกจากร้าน
ย้อนว่าอันย่ำเบิร์ดเหรอเด้อ
แลกเงินจักหน่อยได้ค่ะ
เอามาสิแลกดูเทอีนี่
แลกให้แลกขาด
เฮ้ยอย่าว่ากันหัว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้ยตกใจเพิร์นอุ้ยน้องเฟิร์น
อหย่าง
ว่าเป็นหยังค่ะแลกเงินผัวค่ะ
ตาเผาเมียกู
สิมาหยังค่ะเขาอยู่ทางพี่ใจสิหมดแล้ว
เมีย
ใกล้จิเบิร์ดแล้วข่าวเห็นมาหาพันฮอมื้อนี้
ตาแม่กูคือปังสู คือว่าแตงเนี่ยแตงอย่างฮะ
ขอโทษจ้า นั่นหนาแป้งละตี
สร้างแต่งหน้ามาแล้ว
เบิ่งดูเบิ่งดู
อันนี้รอกระเป๋าเครื่องสำอางนี่
เบิ่งดูนี่
โอ้ ป้ามีหอ
คือว่าแต่งหน้าแต่งอย่างเบิ่งดูบูตี้พุ่นดิโอ้
นี่
โอ้ย
ป้ามีหอเครื่องอันมีหอสร้างแต่งหน้าประจำโตเนาะสู่
สิมาหน้าสดอีหยังเบิ่งดู
มื้อนี้ มื้อนี้อ่อนเพิ่นอันยากแต่งตำหมองฮุงเด้อเพิ่นบ่มีเวลาแต่งหน้า
บ่แต่ง
เนาะ
แซงเสริมสวยฉันบ่ได้จ้างฉันบ่ได้จ้าง
มา
มึงจะออกไปดีๆบ่ โอ้ ให้ขายของยากกูได้อมื้อนี้
เอา
เออสู้ใน
ยากแบบไหนดอเนี่ย
สู้ในผัวยากสู้ผัวบ่อยู่ผัวเท่
วัดเต้
เอาแฟนคือที่
กูอยากหัว
เลิกกิจการกันแล้วเปลี่ยนซื้อร้านแล้ว
ฮะ
มื้อนี้แหละเป็นมื้อสุดท้ายกูว่ากังการขายของ
เปลี่ยนซื้อร้าน
ไปส่งแล้ว นี่ก็จะเป็นไก่ย่างน้องเฟิร์นนะคะวันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
สนใจ ทักได้นะจ๊ะ inbox เลยนะคะคุณนะ
วันนี้ย่างมา100 โล
100 โลสูตรมาจากแม่ต่ำจ่ายนะคะ
ข้าวเหนียวก็มีเหมือนมีเหนียวนี้มีผัดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมีร้อนๆเลยอ่ะ ดูสิ
อุ๊ย
ที่แหมแหมแน่อันไก่นั่น
เออเออ มันเป็นหยัง
มันบ่อยากสุกมึงจะมาเถียงลูกค้าได้ตีนกูยันมันได้ มันบ่สุกมึงจะให้มันที่จะสเต็กนั่น
ลบ
กูว่ามันบ่สุกบ่สุก
จ้าจ้าอันประธานอภัยด้วยค่ะ
เออเอาเงินขึ้นมา
เออ
40 เออ60กูเอาไป มันไม่สุกค่ะ เอาเงินขึ้นมานะจ๊ะ
อืม
มันบ่ได้สุก
อืม
เอ้ยกูศูนย์
จ้าเดี๋ยวทางร้านจะแถมให้จะสองใหม่เด้อค่ะ
โอ้สาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอ้ยเป็นพยานเด้อประเทศไทย
เออเออ
จ้า
อันนี้จันเจ้านะคะจันเจ้า
ค่ะอันนี้ก็บ่สุกเลย
บอ
เออเออ
ด้วย
เอากันเออนี่ล่ะ
กูกินอันนี้ก็ได้สินี่ซะเอาทำกูจะเมื่อทอดเอาดอกเอาแถมเอาสองไม้มันเบาหาบริยินบ่ มีสักขีและพยานและพยานสิทธิ
เออ สิทธิ
สุธิโม
พยานผู้ใดเป็นพยาน
โลโตเยโมโลโตเยค่ะ
นะผมมาสวย
มื้อนี้เพิ่นไปสระผมได้สู
ผมก็สวยเลย
ฮะ
มักทันนะค่ะ
พี่ไก่มีจ้าคุณพี่จ้า
มักทันค่ะมักทัน 200 จ้า
ข้าวร้อนๆจ้าคุณพี่จ้า
มักทันนะคะ200จ้ามักทันจ้ามักทันนะคะกำลังสีเนาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซื้อเด้อมักทันค่ะ
กรอบกรอบบ่ บักนั้นกรอบกรอบเลย
มักทันกรอบๆค่ะมาซื้อช่วยกันเด้อ200
ก็
บาทนะคะกำลังสีเนานะจ้า
<laughs> อันนี้ก็เป็น บรรยากาศเนาะแต่ว่าคือ ร้านของเอมอรอ่ะ คือทำออเดอร์ให้กับทางวงไปแล้ว100กว่าออเดอร์ วันนี้ ของก็เลยเริ่มสิเบิดแน่แล้วลูกค้าก็เบิดแล้วเพิ่นกินแล้วเหลืออีกรอบแรงขนาดหน้าเพิ่นก็บ่ได้แต่งคือยาก เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อครับ เด้อกับร้านเอมตำยำบู